สิ่งที่มองเห็นแล้วชัดเจนที่สุดนั่นคือการที่เรานำแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านในการที่ทำเรื่องจิตอาสา อันนี้คือหนึ่งส่วนที่ตอนนี้เราพยายามอบรมเด็กเยาวชนในภูมิภาคนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือสอนให้เด็กเข้าใจและเข้าถึงของการที่จะมีจิตวิญญาณของการมี จิตสาธารณะในการทำงานเพื่อสังคมเพื่อเขาเติบใหญ่ข้างหน้าเขาจะเป็นกำลังและพละกำลังของบ้านเมืองต่อไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่เก้าค่ะพูดถึงสถาบันพระปกเกล้านะคะถือเป็นสถาบันวิชาการที่มีความใกล้ชิดกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมากค่ะก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระราชทานนามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดมาเป็นชื่อสถาบัน สถาบันพระปกเกล้าถือเป็นสถาบันวิชาการชั้นนำด้านการพัฒนาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขธรรมาภิบาลสันติวิธีมุ่งนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาอันเป็นมงคลอย่างยิ่งนะคะดังนั้นทางสถาบันพระปกเกล้าค่ะจึงมีการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบที่มีต่อสถาบันพระปกเกล้าเป็นล้นพ้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างพี่น้องประชาชนรวมถึงบุคคลภายในองค์กรของสถาบันพระปกเกล้ามีส่วนร่วมอย่างไรพักสักครู่นะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ และในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันกับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าอาจารย์วิทวัส ชัยภาคภูมิค่ะสวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีครับ
เบื้องต้นอยากจะให้ท่านเลขาได้เล่าให้ฟังถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อสถาบันพระปกเกล้าหน่อยค่ะ
ครับ ต้องขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ในส่วนของสถาบันพระปกเกล้าเอง เอ่อ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนี้หลายเรื่องหลายประการนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นต้อง ต้องพูดถึง เอ่อ พระมหากษัตริย์ของรัชกาลที่เก้าก่อน คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนากธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ คือท่านมีพระมหากรุณาธิคุณกับสถาบันพระปกเกล้าเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
เพราะพระองค์ท่านทรงพระราชทานให้สถาบันได้ใช้ชื่อของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเป็นชื่อสถาบันพระปกเกล้าตั้งแต่แรกตั้งตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณกับพวกเราชาวสถาบันพระปกเกล้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งสำหรับพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนั้นเนี่ยพระองค์ท่านทำ เอ่อ คุณาประการให้กับสถาบันพระปกเกล้าเลย โดยเฉพาะตอนที่สมัยยังทรงเป็น
กุฎราชกุมาร
พระมกุฎราชกุมารนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้แทนพระองค์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาเสด็จมาทรงเปิดพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ที่ถนนผ่านฟ้านะครับที่หลานหลวง ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ เอ่อ เชิดชูเกียรติพระเจ้า พระเจ้า พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะ ดังนั้นอันเป็นเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จมาในงานประชุมวิชาการประจำปีของสถาบันพระปกเกล้าทุกปี
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ยังทรงเป็นพระมหา เอ่อมกุฎราชกุมารอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องของการพระราชทานประกาศนียบัตรชั้นสูงสำหรับพวกเรานักศึกษาสถาบันพระปกเกล้า ก็พระราชทานประกาศนียบัตรชั้นสูงมาโดยตลอดทุกๆปีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านทำให้กับสถาบันพระปกเกล้านะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังทรงพระมหากรุณาธิคุณในการที่ เอ่อ มีผู้แทนพระองค์มาในกิจกรรมต่างๆของสถาบันพระปกเกล้าอีกหลายเรื่องหลายครั้งนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะในเมื่อพระมหากรุณาธิคุณมีมากขนาดนี้ยี่สิบแปด
ครับ
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้แล้วนะคะจะครบหกรอบสำหรับการ
ครับ ครับ
เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางสถาบันของเรามีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและเทิดพระเกียรติอะไรบ้างอะคะ
ครับ ต้องเป็นสิ่งที่พวกเราชาวสถาบันพระปกเกล้า เอ่อ ได้ร่วมมือกัน แล้วก็ร่วมใจกับท่านนักศึกษาในทุกๆหลักสูตรร่วมกันทำนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกคือเรื่องของการจัด เอ่อ เรื่องของการถวายพระพร ซึ่งในโอกาสที่สำคัญนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราสถาบันได้มีการ
ค่ะ
ได้มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองประจำจังหวัด มีทั่วประเทศนะครับ เจ็ดสิบหก
ค่ะ
จังหวัด เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยสถาบันก็ เอ่อ จัดเทิดพระเกียรติลงนามถวายพระพรในสถานที่ของเราทั้งในศูนย์ราชการเอง แล้วก็ในส่วนของพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วย แล้วก็ในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็เชิญชวนให้กับศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองประจำจังหวัดทั้ง
ค่ะ
เจ็ดสิบหก จังหวัด ร่วมกันทำพิธีในส่วนของการถวายพระพรโดยแล้วก็ตั้งโต๊ะลงนามถวายพระพรด้วยในทุกจังหวัดที่เป็นศูนย์การเมืองของเรานะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ทำตัวอย่างในการที่จะทำกิจกรรมเพื่อเป็นสาธารณกุศลถวายพระองค์ท่านนะฮะอาทิเช่นเชิญชวนให้ทุกๆศูนย์เนี่ยนอกจากการที่มีพิธีลงนามถวายพระพรแล้วก็ยังทำกิจกรรมสาธารณกุศลหลายๆอย่างเช่นการลงไปทำความสะอาดลานวัดหรือการบริจาคโลหิตหรือเรื่องของการที่ลงไปดูในส่วนของการที่ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะโดยทั่วไปอีกหลายๆเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะที่เขาเรียกว่าพลังจิตสาธารณะใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับอันนี้คือหนึ่งส่วนที่สถาบันพยายามทำในเรื่องของการส่งเสริมสร้างจิตสำนึกพลเมืองเพราะฉะนั้นจิตสาธารณะเนี่ยเป็นหนึ่งคุณลักษณะที่สำคัญของพลเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้สถาบันพยายามจะรณรงค์ให้เด็กเยาวชนแล้วก็เด็กนักเรียนรวมทั้งคุณครูในการไปสอนเด็กในการที่จะสร้างจิตสำนึกพลเมืองตามคุณลักษณะที่สถาบันพระปกเกล้าได้มีการเขียนคู่มือไว้นะครับเพราะในหนึ่งคุณลักษณะที่สำคัญคือการสร้างจิตสาธารณะซึ่งตรงกับพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเมื่อทรงทรงขึ้นครองราชย์เราจะเห็นมีพิธีที่ให้คนเข้าเป็นอาสาจิตอาสา
ค่ะ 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 จิตอาสาพระราชทาน
ที่ใช่ครับเข้ารับพระราชทาน ผ้าพันคอกับหมวกนั่นแหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ที่พระองค์ท่านพยายามจะทำให้คนไทยได้สร้างจิตสำนึกของความเป็นสาธรรมสาธารณประโยชน์เพื่อพื้นถิ่นพื้นที่ของตัวเองเพราะนั้นสถาบันก็นำแนวพระราชดำริมาในการเชิญชวนให้ทุกศูนย์ทำกิจกรรมเพื่อเป็นจิตสาธารณะอันนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่สำคัญอีกหลายเรื่องอาทิเช่นเราทำกิจกรรมรณรงค์ในการที่สร้างจิตอาสาในการที่จะเป็นเครือข่ายในการช่วยเหลือชีวิตคนเมื่อเกิด
ค่ะ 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 ค่ะ
เหตุ เร่งด่วนหรือเหตุกระทันหันเช่นเรื่องของหัวใจอย่างนี้เป็นต้นเราร่วมมือกับมูลนิธิโรคหัวใจมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยแล้วก็มีการบริจาคเครื่อง
ค่ะ
เอ อี ดี สำหรับช่วยเหลือชีวิตคน
ค่ะ
สอนให้เครือข่ายอาสาทั้งหมดเนี่ยสามารถเรียนรู้และวิธีการในการที่จะช่วยเหลือกู้ชีพขึ้นมาให้ได้
ทั้งทำซี พี อาร์ ทั้งการใช้เครื่องกระตุกหัวใจ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับโดยการสอนให้ทุกพื้นที่เนี่ยรู้จักวิธีการใช้แล้วก็บริจาคเครื่อง เอ อี ดี ไว้ให้เขาช่วยเหลือเมื่อยามจำเป็นด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นการทำความดีด้วยหัวใจเนาะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเอ่อเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าถ้าคนที่ไม่มีความรู้ก็ทำไม่ได้เหตุฉุกเฉินแบบนี้จำเป็นต้องหาอาสาสมัครที่เรียนรู้แล้วทำแล้วใช้เครื่องให้เป็นด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของการที่เราดำเนินการในส่วนของการทำงานร่วมกับท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นในหลายๆจังหวัดในหลายพื้นที่
อืม
ในการที่จะรณรงค์ให้คนในพื้นที่รู้จักวิธีการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆรวมทั้งถึงเรื่องของการรู้จักที่จะคัดแยกขยะใช้เศษขยะให้เป็นประโยชน์เราเรียกว่าโครงการสามแยกวัดใจไม่เหลืออะไรให้ทิ้งแปลว่า
ค่ะ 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 อืม
ทุกๆเศษขยะมันมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นจะหาวิธีการในการที่จะแยกไปใช้ประโยชน์ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เพื่อไม่ให้เหลือเศษไปเป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อมอีกต่อไป แล้วก็ในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับคือเราทำพิธี
ค่ะ
ถวายพระพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในที่พิพิธภัณฑ์พระปกเกล้าที่หลานหลวงนะครับ
อืมค่ะอาจารย์
แล้วก็เชิญชวนในนักศึกษาทุกหลักสูตรครับ แล้วก็มีการทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระองค์ท่านด้วยนะครับ เพราะเราเชิญชวนนักศึกษาในหลายหลักสูตร แต่ว่าขอผู้แทนนะฮะ เพราะถ้าเอานักศึกษาทั้งหมดเนี่ย
โอ้โห
หลายพันเลยครับ
สถานที่ไม่พอค่ะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการตักบาตรอาหารแห้ง เพื่อถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การทำงานสาธารณะในส่วนของกรุงเทพนั้นเนี่ยก็มีหลายๆกิจกรรมที่เราดำเนินการควบกับศูนย์พัฒนาการเมืองที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ เช่นนนทบุรีปทุม ที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครก็ลงไปทำกับศูนย์เลยเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับศูนย์อื่นๆ วิธีการก็คือเราทำที่กรุงเทพกับศูนย์ใกล้ๆ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอให้ศูนย์อื่นๆในต่างจังหวัดรับไปปฏิบัติให้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะ เพราะเราอยากให้พิธีการที่เราทำนั้นเนี่ยเป็นการทำงานที่ถูกต้องแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วย นะครับ
ค่ะค่ะ อาจารย์ค่ะ กิจกรรมเรามีเยอะมาก แล้วในขณะเดียวกันเราคุยกันเราจะเห็นว่าพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
ต่อสถาบันเป็นล้นพ้นนะคะ
ครับ
เรา พูดได้ไหมคะ เรื่องของบทบาทความสำเร็จของสถาบันที่เรามีการน้อมนำพระราชปณิธานแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัตินะคะอาจารย์
ครับ เอ่อ สิ่งที่มองเห็นแล้วชัดเจนที่สุด นั่นคือการที่เรานำแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านในการที่ทำเรื่องจิตอาสา อันนี้คือหนึ่งส่วนที่ตอนนี้เราพยายามอบรมเด็กเยาวชนในภูมิภาคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราใช้แกนนำเด็ก เด็ก เอ่อ ซึ่งเป็นกรรมการสภาเด็ก ในหนึ่งจังหวัดเนี่ยเราใช้ สิบสอง โรงเรียน ในหนึ่งโรงเรียนใช้กรรมการสภาเด็ก
อืม
หก คน วันหนึ่งการอบรมเนี่ยจะรวมเด็กทั้งหมด
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง คน
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง คนเนี่ยคือแกนนำซึ่งเป็นผู้นำของเด็กในโรงเรียน วันเราพยายามจะกลุ่มให้เด็กในกลุ่มพวกนี้ที่เป็นการอบรมแต่ละจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ให้เรียนรู้ถึงพระราชกิจของพระองค์ท่าน ให้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติไทย ความสำคัญของพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยในทุกยุคทุกสมัย
ค่ะ
เรียนรู้ถึงวัฒนธรรม ศิลปะ โบราณสถานที่อยู่ในจังหวัดของตัวเอง
ค่ะ
เรียนรู้ถึงของดีของตัวเอง เพื่อให้เด็กเยาวชนเขาได้ซึมซับเรียนรู้ไปพร้อมๆกับสถาบันพระปกเกล้า แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือสอนให้เด็กเข้าใจและเข้าถึงของการที่จะมีจิตวิญญาณของการมี
ค่ะ
จิตสาธารณะในการทำงานเพื่อสังคม เพื่อเขาเติบใหญ่ข้างหน้า
อืม
เขาจะเป็นกำลังและพละกำลังของบ้านเมืองต่อไป อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราทำโดยนำแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเรื่องจิตสาธารณะลงไปกำกับในโครงการที่เราเรียกว่าผู้นำพลเมืองดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราพยายามจะสร้างกำลังของบ้านเมือง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์ก็เท่าที่ฟังฟังแล้วเด็กๆเขาตอบรับกับสิ่งที่เรานำไปสอนเขามากน้อยขนาดไหนอะคะ
เอ่อต้องตอบว่าในทุกจังหวัดที่เราลงไปนี่นะฮะ เด็กตอบรับดีมาก
ค่ะ
เด็กมีความรู้สึกภาคภูมิใจกับการที่ได้อยู่ในพื้นถิ่นพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงงานที่เด็กทำเนี่ยจะเป็นโครงงานที่เด็กจะร่วมกันคิดและร่วมกันทำ
อืม
เพื่อที่จะทำเรื่องของจิตสาธารณะในการดูแลศิลปะวัตถุ ศิลปะโบราณสถานที่ หรือแม้แต่ของดีประจำจังหวัด หรือสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเขา ใกล้โรงเรียนเขา ใกล้ชุมชนเขา
ค่ะ
ว่าเขามีส่วนในการที่จะแก้ไขหรือดูแลอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะเหมือนในอดีตที่เราจะบอกว่าสำนึกรักบ้านเกิดรู้จักรากเหง้าของตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราพยายามนำเสนอเนี่ย เราเสนอในส่วนของประวัติศาสตร์ ให้เห็นว่าสามเสาหลักของชาติไทยคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
อย่างไร มีความเป็นมาอย่างไร
ค่ะ
แล้วเราควรจะดูแลอย่างไร
ค่ะ
เราควรจะประพฤติตนอย่างไรต่อไปในอนาคต อันนี้ก็คือหนึ่งส่วนที่เราพยายามจะกูมความคิดเด็ก แต่เราบังคับเด็กไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะเด็กสมัยนี้จะอีกแบบนึง
ค่ะ
ความคิดความเห็นเขาจะเหนือกว่าพวกเราเยอะเลยนะครับ
ใช่ ค่ะอาจารย์ให้การสร้างการเมืองภาคพลเมืองให้มีจิตสาธารณะถือเป็นอีกหนึ่งพันธกิจสำคัญของสถาบันพระปกเกล้าด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าพันธกิจของสถาบันพระปกเกล้ายังมีมากกว่านี้อีกเยอะทีเดียวค่ะเป้าหมายในอนาคตวางไว้อย่างไรบ้างแล้วอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรกับรายการของเรา
ใช่ครับ
The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวตอนนี้เป็นปีที่เก้าแล้วจะก้าวเข้าสู่ปีที่สิบจะเห็นอะไรจากรายการนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่เก้านะคะยังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าท่านอาจารย์วิทวัส ชัยภาคภูมิกับสิ่งที่อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วย unlock หน่อยอย่างแรกค่ะอาจารย์ความคาดหวังต่อพันธกิจของสถาบันพระปกเกล้าในอนาคตอาจารย์คาดหวังอะไรไปบ้าง
ครับ ต้อง ต้องเรียนท่านผู้ชมท่านพิธีกรอย่างนี้นะครับจริงๆสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเราตั้งมา
ค่ะ
ยี่สิบหก เข้าสู่ปีที่ ยี่สิบหก แล้ว มันงานสถาบันพระปกเกล้าค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
พันธกิจที่ชัดๆก็หลายพันธกิจเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยตอนนี้เนี่ย เอ่อ เนื่องจากสถาบันเดินมายาวนาน เพราะฉะนั้นในทุกพันธกิจเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ ได้ตัวชี้วัด
อืม
แล้วก็ได้งานที่ค่อนข้างพอใจ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังพยายามทำแต่ว่าก็เป็นภารกิจที่มีมานานแล้วนะครับ คือเรื่องของภารกิจของการส่งเสริมการเมืองภาคพลเมือง
ค่ะ
เอ่อทำไมถึงได้พูดถึงเรื่องนี้
อืม
ต้องกราบเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ ประเทศไทยเป็นระบอบการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญและเป็นหัวใจเลยคือคนในชาติครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังไม่สามารถสร้างประชาชนไทยให้มีจิตสำนึกของความเป็นพลเมืองไทยได้อย่างแท้จริง
ค่ะ อืม
ทุกอย่างจะไม่สมบูรณ์ครับ
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของระบอบการเมืองในระบอบประชาธิปไตยมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้นเนี่ยคนในชาติต้องเป็นพละกำลังของชาติให้ได้
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองโดยตรงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของความเป็นพลเมืองนั้นเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบ แล้วมีคุณลักษณะที่สำคัญ แล้วทุกคุณลักษณะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่เอื้อและส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมที่น่าอยู่
ค่ะ
แล้วสังคมที่ลดความขัดแย้ง
ค่ะ
สังคมที่มีความเอื้ออาทร เพราะนั้นในส่วนนี้เองเนี่ยมันคือหัวใจสำคัญในการที่จะพัฒนาคนในชาติ ให้มีจิตสำนึกของความเป็นพลเมืองไทย
ค่ะ
ดังนั้นในพันธกิจนี้คือพันธกิจที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง แล้วมันจะหวังผลความสำเร็จได้ค่อนข้างยาก เพราะอย่าลืมว่าคนในชาติเรามีเยอะ
ค่ะ
นะครับ แล้วเด็กเยาวชนที่เกิดใหม่ๆ แล้วก็ที่อยู่ในระบบการศึกษาก็ดี ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาก็ดี ขาดหน่วยงานที่รับผิดชอบในการที่จะสร้างและรณรงค์
อืม ค่ะ
จิตสำนึกของความเป็นพลเมืองไทย
ค่ะอาจารย์ขานิดนึงที่ผ่านมาที่เราพยายามจะผลักดันเรื่องของการเมืองภาคพลเมืองอะค่ะเราไปติดล็อกอะไรอยู่บ้างอะไรเป็นล็อกสำคัญที่เราควรจะต้องมาช่วยกัน unlock แล้วล่ะ
คือผมคิดว่าภาคส่วนต่างๆที่มีส่วนรับผิดชอบกับเรื่องของการศึกษา อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ภาคส่วนที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลเด็กเยาวชน ภาคส่วนที่มีดูมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องสังคม สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้น เพราะ การเมืองคือ ชีวิตประจำวันครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนในชาติมันคือส่วนที่สำคัญและเป็นกำลังสำคัญ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนต้องพยายามลงมาใส่ใจเรื่องของการที่จะ วางในส่วนของการให้ความรู้หรือในการรณรงค์ในการที่จะสร้างจิตสำนึกคน เพราะมิฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะหายไป
อืม ค่ะ
โดยที่จริงๆมันเป็นส่วนที่อยู่ใกล้ตัวทั้งสิ้นครับ เป็นเพียงแต่เราไม่หยิบยกขึ้นมาพูด
ค่ะ
แล้วเอาขึ้นมาอบรมสั่งสอน
ค่ะ
หรือพยายามที่จะกลูมให้คนในชาติมีจิตสำนึกของความเป็นพลเมือง
อืม
ทุกๆเรื่องมันใช้จิตสำนึกความเป็นพลเมืองทั้งสิ้นครับ
ค่ะอาจารย์ฟังแบบนี้แล้วเหมือนกับการทำงานของสถาบันพระปกเกล้าและท่านเลขานี่สอดคล้องกันเลยนะดีไม่ดีนี่นำหน้าเลยค่ะเป้าหมายความยั่งยืน
นะฮะ
เอส ดี จี ขององค์การสหประชาชาติ
ใช่เลยครับทุกอย่างที่บอกครับคือมันมีหลายๆงานที่เราพูดกันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมันสอดรับกันหมดนะครับเป็นเพียงแต่ว่าความการ
ค่ะ
การบูรณาการของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอ่ะ
อ๋อ
ไม่เกิด
ค่ะ
มันผมไม่เกิดเนี่ยถ้าลำพังทำแต่หน่วยงานเดียวโอกาสที่มันสำเร็จก็ยากแล้วมันก็อาจจะไปไม่ถึงเพราะว่าเรามีปริมาณคนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วถามว่าปริมาณคนที่มีคุณภาพจริงๆมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไม่มีใครตอบได้ครับมันอยู่ที่เราจะเห็นว่าปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันคือตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่าเรายังขาดจิตสำนึกของความเป็นพลเมือง
ค่ะ ค่ะ อืม แบบนี้ถ้าเกิดพูดถึงรายการ The Key ล่ะคะ คือเราน่ะพยายามที่จะเดินหน้าเนาะสร้างองค์ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ ใช่
ตอนนี้เดินทางมาสุดท้ายของซีซั่นเก้าแล้วกำลังจะก้าวเข้าสู่ซีซั่นสิบ
ครับ
ท่านเลขามองรายการนี้อย่างไรบ้าง มุมมองที่มีต่อรายการ The Key เนี่ยค่ะ
คือคือรายการที่เรา มันมันมีส่วนดีอยู่แล้วครับไม่งั้นเราไม่เดินมาจนถึงซีซั่นเก้าแล้วจะก้าว
ค่ะ
ก้าวขึ้นสู่ซีซั่นสิบจริงๆส่วนนี้เนี่ยมันคือรายการที่เราพยายามจะตอบสนองความต้องการของสังคม
ค่ะ
ในการที่เรานำความรู้สู่สังคมคือหนึ่งเรื่องที่เป็นมอตโต้ของสถาบันพระปกเกล้านะฮะเพราะฉะนั้นทุกองค์ความรู้เนี่ยมีส่วนสำคัญกับภาคประชาสังคมทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
หลายๆเรื่องที่จริงๆในส่วนของนโยบายสาธารณะต่างๆการออกกฎหมายเพื่อควบคุมชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชาติมันก็คือนโยบายสาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆเรื่องที่ออกมามันกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรายการที่จะให้ภาคประชาสังคมได้มีโอกาสเรียนรู้ได้รับฟังได้ดูได้เข้าใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อที่จะนำไปสู่การใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองการรู้เท่าทันในเรื่องว่าอันนั้นถูกอันนั้นผิด
อืม
หรือสิ่งที่สังคมเกิดอยู่ตอนนี้มันควรได้รับการแก้ไขอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่เรานำเสนอในรายการ The Key เพราะฉะนั้นรายการ
ค่ะ
The Key ของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเราจะนำเสนอเอ่อไม่ใช่ทุกองค์ความรู้แต่มันจะเป็นองค์ความรู้เฉพาะด้านคือเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรืออาจจะเทียบเคียงกับระบบการปกครองในสังคมโลกนะฮะส่วนที่สองคือธรรมาภิบาล
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนที่สามคือสันติวิธี
ค่ะ
ท่านผู้ฟังจะเห็นท่านผู้ดูรายการจะเห็นว่าสามเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทั้งสิ้นแล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวทำให้สังคมดีหรือไม่ดีโดยเฉพาะธรรมาภิบาลและสันติวิธี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นรายการของเราเนี่ยเรามุ่งที่จะให้ความรู้แล้วให้คนนำไปคิดต่อโดยเอาผู้ทรงวุฒิมานำเสนอเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรายการจะต้องฟังดูแล้วกลับไปคิดพิจารณาเพื่อที่จะใช้ประโยชน์เพื่อการดำรงชีพของตัวเองต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นผมมองว่ารายการที่สถาบันทำคือ
ค่ะ ค่ะ
The Key เนี่ยเราน่าจะสร้างแล้วก็ ให้ประโยชน์กับการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
นอกจากการที่จะมีเรื่องบันเทิงต่างๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่แนวของรายการเรานะฮะ
ค่ะอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ในการผลิตรายการเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนของท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า
ใช่
ในขณะเดียวกันนะคะ ทีมงานของเราก็ไปสอบถามความคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายท่านทีเดียว
ครับ
ซึ่งเป็นนักวิชาการมาเป็นวิทยากรให้ข้อมูลความรู้กับรายการของเรา แต่ละท่านมีมุมมองความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการ The Key อย่างไรบ้าง ลองไปติดตามด้วยกันค่ะ
รายการ The Key เนี่ยผมคิดว่าเป็นรายการที่มีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าประเทศไทยเราขณะนี้นะครับต้องการรายการที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นรายการที่นอกจากจะให้ความรู้ในด้านที่เกี่ยวข้องกับนะครับชีวิตของเรา เพราะว่าถูกครอบคลุมด้วยเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองแล้ว ยังทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้เข้าใจถึงปรากฏการณ์ต่างๆ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยทำให้เราเนี่ยในการที่จะเข้าไปสู่โลกที่มันกว้างขึ้น อันนี้ผมก็ว่าเป็นรายการที่น่าส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งครับ
ก็เป็นรายการที่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่า ประเด็นที่ หยิบยกมาตั้งขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยก็ล้วน เป็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้น ก็เรียกว่าทันเหตุการณ์ แล้วก็มี ผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความเห็น อยากให้ ยืนยงคงทนอยู่ต่อไป เพราะถือว่าเป็น บริการสาธารณะบริการสังคมของ สถาบันพระปกเกล้าครับ
ครับจริงๆรายการ The Key เนี่ยเป็นรายการในการสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับแล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องของการเมืองแล้วก็ทิศทางประเทศเนี่ยทุกแง่ทุกมุม ซึ่งจริงๆแล้วมันคือการทำวิจัยขั้นสูงนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการทำวิจัยขั้นสูงให้อยู่ภายใต้เวลาที่คนสามารถจะฟังได้นะครับอย่างกรณีผมเองเนี่ยวิชาชีพคือเป็นอาจารย์สอนด้านรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับซึ่งโดยตรงกับรายการนี้หลายครั้งเนี่ยเวลาผมสอนเนี่ยผมก็นำเทปของรายการนี้ที่เป็นกระแสเนี่ยไปเปิดให้นักศึกษาเนี่ยวิเคราะห์ดูนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยรายการนี้ผมคิดว่าส่งผลให้เกิดการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งทางการเมือง แล้วก็ส่งผลต่อการทำให้วิชาชีพนักศึกษาที่เรียนทำนองนี้นะครับมีความตื่นตัวมากขึ้นที่ได้รับความรู้ที่หลากหลาย ก็คิดว่าเป็นรายการที่มีประโยชน์ก็อยากให้ดำรงรายการไว้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามันจะมีผลต่อการพัฒนาความคิดของประเทศต่อไปครับ
ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณครับรายการที่พยายามนำเสนอเรื่องราวดีๆมาโดยตลอด แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ดีขึ้น แล้วก็ทุกคนมีความสุขในการอยู่ในสังคมไทย อยาก ให้กำลังใจทีมงานทุกคนนะครับอยากให้กำลังใจกับผู้บริหารที่กำลังผลักดันขับเคลื่อนโครงการนี้รายการนี้มาโดยตลอดนะครับว่าท่านได้เดินทางมาในทางที่ถูกต้องแล้วแล้วก็อยากให้จริงๆอยากให้มีรายการมากขึ้นอีกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะครับก็อวยพรให้รายการมีอยู่อีกหลายๆซีซั่นเลยอยากไปดูจนผมอายุเยอะๆกว่านี้นะครับแล้วก็อยากให้เติบโตควบคู่กับการเติบโตของคนในชาติแล้วก็ประชาชนในชาติต่อไปนะครับ
เป็นไงบ้างคะอาจารย์หลากหลายความคิดเห็นเลยหลากหลายมุมมองของนักวิชาการแต่ทุกท่านก็ยังอยากจะให้รายการของเราเดินหน้าต่อไป
ครับ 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 ดีครับดีครับ
ยืนยันให้ความรู้กันต่อไปในซีซั่นสิบนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณ
ครับ ครับ
ท่านเลขาเป็นอย่างมากค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับคุณผู้ชมเองมีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นเทปสุดท้ายของซีซั่นเก้าแล้วซีซั่นสิบอยากจะเห็นอะไรอีกอยากจะให้เราไปพูดคุยกับใครสอบถามในเรื่องอะไรส่งบอกมาได้ผ่านทาง Inbox Page Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวซีซั่นเก้านะคะสิบท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางสถาบันและทางรายการเลยวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะท่านอาจารย์วิทยวัฒน์ดิฉันณัฐชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ